สวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับผมกับช่อง TON MEE KIK นะครับผม ห่างหายกันไปนานนะครับผมกับสำหรับคลิปของผมนะ <laughs> หานยุ่งๆไม่ค่อยมีเวลาได้ทำคลิปนะครับผมเพราะว่า งานประจำเยอะมากช่วงนี้ก็เลยไม่ค่อยได้ทำเดี๋ยววันนี้เรามาพูดกันถึงเรื่องของ Grab นะครับผมซึ่ง หลายวันที่ผ่านมาผมเห็นในกลุ่มของ Grab นะครับผม เพื่อนๆหลายคนถูกระงับสัญญาณนะ สามวันบ้างเจ็ดวันบ้างเหตุผลนู้นเหตุผลนี้ เยอะแยะเลยเห็นโดนนะครับกันไปหลายคนเลย ซึ่งเดี๋ยววันนี้เรามาดูกันนะครับผมว่า เราทำอย่างไร ถึง โดนระงับสัญญาณนะครับผมแล้วก็วิธีป้องกันการอย่าให้เราโดน รับสัญญาณต้องทำอย่างไรบ้างนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูเกณฑ์นะครับผมว่า เราพฤเรามีพฤติกรรมแบบไหน เราทำตัวยังไงถึงโดนรับสัญญาณนะครับผมอันดับแรกเลยนะ ไม่ขอให้ผู้โดยสารยกเลิกงานนะ เพราะว่าบางที เหมือน งานเข้ามาเนี่ยอันนี้พูดของพูดถึงของ Grab นะครับผมงานเข้ามาเนี่ย เฮ้ยงานไปรับไกลจัง อ่ามันอาจจะไม่สะดวกต่อเรานั่นแหละแต่ว่าเหมือนเราขอให้ผู้โดยสารโทรไปหรือว่าแชทไป ขอยกเลิก ให้หน่อยได้ไหมครับเพราะว่าทางอ่าผมเส้นทางไปรับมันไกลมากต้องใช้เวลานานอะไรแบบเนี้ย เราก็บางทีเราอาจจะอ่าหวังดีต่อลูกค้าแหละว่าเราใช้เวลานานกว่าจะไปรับลูกค้า ทีเนี้ย เมื่อลูกค้าก็บางทีลูกค้าเขาไม่ได้คิดอะไรนะเขาก็ยกเลิกให้และทีนี้พอยกเลิกเสร็จแก๊ปมันก็จะถามว่าเหตุผลที่ยกเลิกเพราะอะไร ลูกค้าเขียนไปคนขับขอให้ยกเลิกอ้าว เรียบร้อยนะครับผมอ่าเรียบร้อย หรือบางครั้ง คนขับเนี่ย ที่เจอเจอนะที่เคยเห็นนะ คนขับเนี่ยไปถึงลูกค้าแล้ว เห็นงานไปไกลเนี่ยไม่อยากไม่อยากเสียค่าคอมมิชชั่นนะไม่อยากค่าเสียไม่ไม่อยากเสียค่าคอมมิชชั่น เช่นบางทีงาน เก็บลูกค้าหกร้อยนะสมมุตินะแต่เราได้สี่ร้อย อ่าเราไม่อยากให้แก๊ปหักค่าคอมมิชชั่นบอกลูกค้าครับยกเลิกให้หน่อยครับผม ทีเนี้ย เดี๋ยวก็คิดละบอกลูกค้าเออเดี๋ยวผมคิดราคาเดิมนั่นแหละครับผมแต่ว่ายกเลิกให้หน่อยเดี๋ยวผมไปส่งถึงที่อันนี้ผมไม่เคยทำนะแต่ผมว่ามีคนทำ อ่า งานก็ อ่าคนขับก็จะได้หกร้อยนะครับผมก็คือหลีกหลีกเลี่ยงการเสียค่าคอมมิชชั่นให้กับแอป ซึ่งต้องระวังให้ดีนะครับผมเพราะว่าแอปของ Grab เนี่ย มีดักฟัง คนขับนะครับผมมีบันทึกเสียงนะครับผม บางทีเราคิดว่าแอปเขาไม่รู้นะครับผมว่าแอปเขาก็พัฒนาไปเรื่อยนะครับเพื่อตาม อ่ากลโกงของคนขับให้ทันนะครับผมอ่า อันนี้เสี่ยงนะครับผม อ่าอย่าทำนะครับ และอีกอย่างหนึ่ง กรณีเนี่ยถ้าเราไปส่งลูกค้าโดยที่ว่าไม่ได้ อยู่ในรับงานของ Grab อยู่เช่นบางที ขอให้ลูกค้ายกเลิกในทีเนี้ยเราก็ไปส่งลูกค้าปกติอ่าเกิด เจอด่านขึ้นมา คนลูกค้าข้างหลังเนี่ยมีสิ่งผิดกฎหมาย เราจบเลยนะครับผมเราหาข้ออ้างไม่ได้นะว่าเราส่ง Grab อยู่ รับงานอยู่เพราะว่าเราไม่มีหลักฐานเพราะว่าหน้าแอปเรายกเลิกไปแล้วเราไม่ได้อยู่ระหว่าง การส่งลูกค้า Grab อะไรก็ช่วยเราไม่ได้อันนี้ก็มาเตือนเตือนให้เพื่อนๆระวังกันนะครับผมเพราะว่าบางทีเราได้ไม่คุ้มเสียนะครับผม บางทีเราคิดว่าเราได้เยอะแต่ว่าบางทีเวลาเราเกิดพลาดแล้วเสียขึ้นมาเนี่ยเราจะเสียเยอะมากๆนะ มันไม่คุ้มเลย อ่าอันนี้ก็ข้อที่หนึ่งก็ระวังให้ดีนะครับผมก็ก็คือการขอให้ลูกค้ายกเลิกงานไม่ว่ากรณีใดๆทั้งสิ้นนะครับ และก็อีกอย่างหนึ่งถ้าเราเป็นคนยกเลิกเองอ่าเหมือนทีงานเข้ามาเนี่ย เราคิดว่ามันไม่คุ้มเลยไปรับก็ไกลส่ง งานก็น้อย ทีนี้เราก็ ขอขอกดยกเลิก เราอยากยกเลิกทีเนี้ยพอเรายกเลิกเสร็จ Grab มันก็จะถามอีก ที่เรายกเลิกเพราะอะไร เดี๋ยวเรามาดู choice กันนะครับผมว่า อ่าการ choice ให้อ่า choice ให้เราเลือกว่าเรายกเลิกเพราะอะไรเนี่ยมีอะไรกันบ้าง นะครับ ซึ่งกรณีที่เรายกเลิกเองเนี่ยนะ Grab มันบอกว่าเราต้องยกเลิกงาน ด้วยความเป็นจริงนะว่าเราจะยกเลิกเพราะอะไรเราใส่เหตุผลตามความจริงไป ว่าเราอยากยกเลิกเพราะอะไรเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมว่า Grab มีตัวเลือกอะไรให้เราดูบ้างโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ อ่าครับกรณีที่ว่าเราจะยกเลิกงานเองนะเหมือนบางทีเรารับงานแล้วเนี่ยเรายังไม่ได้ไปรับลูกค้าทีเนี้ยเราอยากยกเลิก อ่ามันจะมีให้สองตัวเลือกใช่ไหมก็คือรับงานโดย ไม่ได้ตั้งใจ ซึ่งตัวเนี้ยถ้าเรายกเลิกอ่ะเราก็จะเสียเปอร์เซ็นต์การรับงานเดี๋ยวตัวนี้เรื่องเปอร์เซ็นต์การรับงานเนี่ย ผมก็จะพูดถึงหลังจากนี้นะมันก็เกี่ยวกับที่เราต้องโดนรับสัญญาณเหมือนกันนะจะโดนรับสัญญาณเหมือนกัน ซึ่งอีกอย่างหนึ่งก็ไม่สามารถไปรับทันเวลาอันนี้ก็เหมือนกันเลยก็คือการยกเลิกงานเหมือนกันแล้วมันก็จะเสียเปอร์เซ็นต์การยกเลิกงานเปอร์เซ็นต์การรับงานอะไรแบบเนี้ย และทีเนี้ยแล้วถ้า เราไปถึงลูกค้าแล้ว แล้วเราอยากจะยกเลิกงานเหมือนเรากดว่าถึงที่ลูกค้าแล้วเนี่ยมันจะมีตัวเลือกอะไรให้ดูบ้าง อ่า ไม่พบผู้โดยสาร อ่าถ้าถ้าเราไม่พบผู้โดยสารจริงๆนะก็รู้สึกว่าเราต้องรอประมาณสักสิบนาทีอ่ะไอ้ตัวเนี้ยเราจะไม่เสียเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ ผู้โดยสาร มากับสัตว์เลี้ยงผมว่านี่ก็น่าไม่น่าจะเสียนะถ้าเราทำเราพูดถึงความจริงนะ อ่าไม่สามารถรับผู้โดยสารที่ดังกล่าวได้ เช่นบางทีเรา อ่าเข้าไปเจอเจ้าถิ่นหาเรื่องอะไรเนี้ยเราก็ไม่สามารถรับได้อะไรตรงนั้นอ่ะ อันนี้ก็กดเข้าไปตรงนี้ก็ไม่น่าจะเสียเปอร์เซ็นต์ ผู้โดยสาร มาหลายคนเกินไปอ่ารถผมเนี่ยผมเคยมีกรณีผู้โดยสาร มาห้าคนนะครับผมมาห้าคนแต่ทีนี้ผมไม่สามารถรับได้ผมรถผมรับได้แค่สี่คนถ้าจะนั่งจริงๆอ่ะก็นั่งได้นั่นแหละแต่ว่าผมไม่รับห้าคนครับผมรถผมรับแค่สี่คนนะครับผมอันนี้เราก็สามารถปฏิเสธได้โดยไม่เสียเปอร์เซ็นต์การรับงานนะครับผม แล้วก็ ฉัน ไม่สามารถให้บริการจนเสร็จสิ้น อ่าถ้าเรา แบบรับผู้โดยสารแล้วเนี่ยเราอยากยกเลิกงาน กลางคันอะไรแบบเนี้ย เราก็จะเสียเปอร์เซ็นต์นะครับผมตัวนี้เสียเปอร์เซ็นต์การรับงานนะ แล้วเรารู้สึกว่า ขับขับไปเนี่ยผู้โดยสารแบบทำตัวแปลกๆอ่า คุกคามเราอะไรแบบเนี้ย เราไม่อยากรับแล้ว ความรู้สึกเองนะ ไม่อยากรับผู้ชายคนนี้แล้ว พูดชวนพูดชวนคุย ดูแล้วไม่ค่อยน่าไว้ใจ อันนี้ก็เสียเปอร์เซ็นต์การรับงานเหมือนกันนะ อันจริงไม่น่าเสียนะถ้าเรามีเหตุผลอันเนี้ยอืม อ่าเหตุผลตรงเนี้ยเราต้อง ยกเลิก ให้ตรงกับเหตุผลเออเรากดเหตุผล ให้ตรงกับที่เรายกเลิกนะครับผมเช่นบางทีเราไปถึงแล้วเนี่ยกดรับงานแล้ว อ่า อยากยกเลิก ผู้โดยสารกำลังลงมา ไปกดว่าไม่พบผู้โดยสาร <laughs> อันนี้ก็ยกเลิกไม่ได้ โอเค อ่าถ้าเรายกเลิกโดยไม่ ตรงกับเหตุผลจริงๆ อันนี้มีความเสี่ยงนะอาจจะไม่โดนเสมอไป แค่มีความเสี่ยงถ้าเขาตรวจตรวจสอบพบว่าเรา ไม่ยกเลิกเป็นไปตามความจริง อ่าเราก็โดนเช่นไม่อยากรับแล้วเราก็กดไป ลูกค้ามากับสัตว์เลี้ยงซึ่งเราก็จะไม่เสียเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมอ้าวลูกค้า งง ลูกค้าเขาไม่ได้มากับสัตว์เลี้ยงนี่ เขาก็แจ้ง call center เราก็ โดนนะครับผมเพราะว่าเรา ไม่ลงเหตุผลตามความจริงอ่าตัวนี้ก็ฝากไว้นะ ใครที่ทำแล้วก็ระวังระวังหน่อยเดี๋ยวโดนรับสัญญาณก็จะขาดรายได้นะครับผม อ่าครับผมทีนี้เรามาดูความเสี่ยงต่อไปที่จะทำให้เราโดนรับสัญญาณนะ ความเสี่ยงต่อไปเช่นบางทีลูกค้าขึ้นรถมาแล้วเนี่ย เราก็ต้องควรพูดจาไพเราะ ไม่ถึงกับไพเราะหรอกก็พูดจาปกตินี่แหละก็คือไม่พูดจาหยาบคายอะไรแบบนี้ก็น้ำเสียงอะไรก็ดีๆหน่อยอ่า เพราะว่าบางทีถ้าเรา พูดจา หยาบคายไม่ไพเราะ พูดจาไม่ดีผู้โดยสารก็จะร้องเรียนเราได้นะครับผมและระหว่างการเดินทางนะครับผม อ่า ถ้าไม่จำเป็นเรา ไม่ต้องชวนลูกค้าคุยนะครับผมเพราะว่าลูกค้าบางคนอ่ะ เขาอยากนั่งแบบเงียบๆไม่อยากให้คนขับชวนคุยอะไรแบบนี้ลูกค้าก็อาจจะรู้สึกรำคาญอะไรแบบนี้เขาก็อาจจะใส่ไปใน complain แบบนี้เราก็อาจจะโดนได้นะครับผมถ้าลูกค้าชวนคุย เราก็คุยได้นะครับก็ ดูตามความเหมาะสมชวนคุยแล้วก็เราอย่าอะไรนะ อย่าชวนคุยแล้วก็ลากยาวไปถึงเรื่องนู่นเรื่องนี่เรื่องนั่นก็คุยไปแค่ตามความเหมาะสมนะครับผม เดี๋ยวมาพูดถึงจุดเสี่ยงอีกอย่างหนึ่งนะขณะที่เราส่งผู้โดยสารพฤติกรรมที่เรา อย่าทำอีกอย่างหนึ่งนะครับผมนั่นก็คือ เรื่องโทรศัพท์นะ เหมือนบางทีเราขับอยู่เนี่ยเราไปกดโทรศัพท์จิ้มโทรศัพท์แบบคล้ายๆแชท เล่นนู่นเล่นนี่ดูฟงดูเฟซอะไรแบบเนี้ย เออถ้าเราทำเกี่ยวกับแอปนิดๆหน่อยๆไม่ได้อ่าได้ถ้าเราทำเกี่ยวกับแอปนิดๆหน่อยๆแบบเนี้ยคงไม่เป็นไรนะครับผมแต่ว่าถ้าเราเล่นแบบพวกโซเชียลอะไรแบบเนี้ย เสี่ยงนะครับผมอ่าลูกค้าอาจจะ complain ได้นะครับผมซึ่งตัวนี้ก็เสี่ยงโดนรับสัญญาณเหมือนกันแต่ว่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าโดนเท่าไหร่ยังไง ก็พยายามนะครับผม อย่าเล่นโทรศัพท์นะครับผมเวลากำลังส่งลูกค้าเพราะว่าบางทีลูกค้าเขารู้สึกว่าเอ้ยไม่ปลอดภัยแบบนี้เขาก็กลัวว่าคุณขับรถอยู่คุณมาเล่นโทรศัพท์ เขาก็อาจจะ complain เราได้นะครับผม และก็มาพูดถึงอีกอย่างหนึ่งนะที่ ไม่ควรทำอย่างยิ่งเลยนะครับผม ก็คือเหมือนเราส่งลูกค้าเสร็จเนี่ย เราเรียกเงินเกินจากแอปนะครับผมเช่นแอปสามร้อยเนี่ยบอกลูกค้าวันนี้รถติดมากเลยผมขอสักสามร้อยห้าสิบได้ไหม แบบนี้ไม่ได้นะครับผม ไม่ว่าจะติดยังไงนานแค่ไหนก็ต้องเก็บตามแอปนะครับผมถ้าลูกค้า complain มาอันนี้เสี่ยงโดนรับสัญญาณถาวรเลยนะถ้าเรียกเงินเกินเรียกเก็บเงินเกินจากลูกค้านะครับผม ต้องระวังดีๆนะครับผมอ่า สมมุติถ้ามีค่าทางด่วนอะไรก่อนที่จะขึ้นทางด่วนเนี่ยก็ตกลงกับลูกค้าเรียบร้อยนะครับผมว่าลูกค้าต้องเป็นคนจ่ายอะไรแบบเนี้ยเดี๋ยวพอเขาไม่เข้าใจนะครับผมบางที อ่าลูกค้าจ่ายเป็นบัตรเครดิตบางที พอเราส่งเสร็จเนี่ยเราไป add ค่าทางด่วนเพิ่มลูกค้าเฮ้ยทำไมเก็บเงินฉันเพิ่มเขา complain อะไรแบบเนี้ยอ่าต้อง คุยกันดีๆนะครับผมโอเค มาพูดกันถึง หัวข้อที่คนขับโดนรับสัญญาณเยอะที่สุด นั่นก็คืออัตราการยอมรับงานและก็ อัตราการยกเลิกงานเปอร์เซ็นต์นะครับเป็นคิดเป็นเปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์อัตราการยอมรับงานกับเปอร์เซ็นต์อัตราการยกเลิกงานนะครับผมคนที่โดนกันมากที่สุดก็จะเป็นเรื่องนี้เพราะว่าผมเคยโดนผมอะเคยโดนเรื่องนี้ละหนึ่งครั้งนะครับผม เคยโดนรับสัญญาณไปหนึ่งวัน เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมว่า เงื่อนไขเขาเป็นอย่างไรบ้างนะครับผมที่ จะเข้าโดนรับสัญญาณนะครับ ซึ่งเรื่องอัตราการยอมรับงานและก็เรื่องอัตราการยกเลิกงานเนี่ยเขาจะคิดเป็นหนึ่งอาทิตย์นะครับผมหนึ่งอาทิตย์เนี่ย เราต้อง มีอัตราการยอมรับงาน ไม่น้อยกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อัตราการยอมรับงานก็คือบางทีเหมือนมีงานเข้ามาเนี่ย ก็คือเรากดรับงานนั่นแหละครับผมสมมติถ้าเรากดปัดไปเราไม่ยอมรับ อันนี้กรณีคนที่ตั้งแบบไม่ได้รับไม่ได้รับงานอัตโนมัตินะครับผมตั้งงานมาเราปล่อยทิ้งไป อะไรแบบเนี้ยถ้าอ่า ถ้าเรายอมรับไม่ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม เช่นหนึ่งสิบงานเนี่ยเราต้องกดรับงานเนี่ย แปดงานขึ้นไปนะ ถึงจะไม่โดนนะครับผมอ่าแต่ทีนี้เราก็มาดูอีกเรื่องหนึ่งนั้นก็คืออัตราการยกเลิกงานนะครับผมอัตราการยกเลิกงานก็คือต้องไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมในสัปดาห์ที่เนี่ยเราวิ่งกี่เที่ยวเนี่ยต้องไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเช่นเรายกเลิกงานบางทีเราได้รับงานมาเนี่ย เราไม่ อยากเข้าไปรับเช่นรถติดอะไรพวกเนี้ย ที่ส่งใกล้ราคาถูกก็ว่ากันไป เราก็กดยกเลิกตึ้ง อ่ายกเลิกยกเลิกได้นะครับผมบางทีเพื่อนๆมีเพื่อนๆเข้ามาสอบถามผมว่า ขับ Grab เนี่ยเราสามารถยกเลิกงานได้ไหมเสี่ยงโดนรับสัญญาณไหมนะครับผม ยกเลิกได้นะครับผมแต่ว่าอย่าให้บ่อยจนเกินไปนะ ถ้าเกิน สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เสี่ยงโดนรับสัญญาณนะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมว่าถ้าเราโดนรับสัญญาณเนี่ยเราจะโดนอย่างไรบ้างนะครับผม โอเคเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ ซึ่งทางแอปนะครับผมจะตัดยอดแยกตัดยอดแล้วกันตัดยอดทุกวันจันทร์นะสมมุติถ้าเราไม่ผ่านเกณฑ์ที่เขากำหนด เขาจะแจ้งเตือนมาในแอปของเรานะครับผมถ้าเราไม่ผ่านเกณฑ์ ที่เขากำหนดก็จะมีการแจ้งเตือนผ่านแอปนะครับผม ซึ่ง แจ้งเตือนครั้งแรก จะไม่โดนรับสัญญาณนะ ถ้าเราไม่ผ่านครั้งแรกเรายังไม่โดน ครั้งที่สอง ก็ยังไม่โดน ถ้าเราไม่ผ่านเกณฑ์ครั้งที่สามนี่แหละครับผมเป็นเรื่อง จะโดนรับสัญญาณนะถ้าเราไม่ผ่านเกณฑ์เป็นครั้งที่สาม เราโดนรับสัญญาณ ซึ่ง ถ้าเราโดนครั้งที่หนึ่งครั้งที่สอง และครั้งที่สามที่จะโดนรับสัญญาณเนี่ย ภายในที่หนึ่ง สอง สามเนี่ยก็จะอยู่ในภายแค่หกสิบวันนะครับผมสมมุติถ้าเราโดนเตือนครั้งที่หนึ่งเดือนเตือนครั้งที่สอง หลังจากโดนเตือนครั้งที่หนึ่งเนี่ยผ่านมาแล้วหกสิบวัน เราเดินโดน เราโดนเตือนอีกครั้งที่สาม ถ้าเกินหกสิบวันแล้วเขาจะไม่นับเป็นครั้งที่สามนะครับผมเขาจะรับเป็นครั้งที่หนึ่งใหม่ อ่าถ้าจะนับเป็นครั้งที่สามก็คือ ก่อนหกสิบวันนับจาก โดนเตือนครั้งแรกนะครับผมภายในหกสิบวันเนี่ยถ้าโดนสามครั้งเราจะโดนรับสัญญาณนะครับผมแต่ว่าถ้าเกินหกสิบวันของแต่อ่าของการโดนแต่ละครั้งเนี่ย ก็จะนับเป็นครั้งที่หนึ่งใหม่นะครับผม และก็ อัตราการยกเลิกงานกับอัตราการยอมรับงานเขาจะแยกกันนะครับผมถ้าอันใดอันหนึ่งไม่ผ่าน โดนนะครับผม ไม่ใช่ว่าเอามารวมกันนะเขาแยกกันนะครับผมเส้นอัตราการยอมรับงานผ่านแต่การยกอัตราการยกเลิกงานไม่ผ่านอ่าก็เอามานับเหมือนกันนะครับผม ครับผมทีนี้เรามาดูอัตราการลงโทษกันบ้างนะครับผมว่า เรื่องที่ผมพูดมาทั้งหมดเนี่ยถ้าเราไม่ผ่านเกณฑ์ หรือว่าถ้าเรากระทำความผิด เรื่องใดเราจะโดนลงโทษอย่างไรบ้างนะครับผมอ่าเรื่องแรกเรามาดูเรื่องที่ว่า ขอให้ผู้โดยสารยกเลิกงานนะครับ หรือว่าอีกอย่างหนึ่ง เรายกเลิกงานแล้วเราคลิกไม่เป็นไปตามความเป็นจริงนะครับผมเช่น ไปยกเลิกไปยกเลิกงานคำว่าผู้โดยสารมากับสัตว์เลี้ยงอะไรแบบนี้แต่ผู้โดยสารไม่ได้มากับสัตว์เลี้ยง เพื่อเพื่อหลีกเลี่ยง อ่าเปอร์เซ็นต์รับงานนะถ้าเขาตรวจพบเจอนะครับผมอันนี้ก็ คือเหตุผลที่ไม่เป็น ไปตามความเป็นจริงนะครับ บทลงโทษ ครั้งแรกนะครับผมครั้งที่หนึ่ง ตักเตือน ผ่านทางในแอปนะครับผมครั้งที่สอง ระงับสัญญาณและให้ทำแบบ ทดสอบออนไลน์นะครับผมผ่าน เอส เอ็ม เอส นะครับผมเขาจะมี เอส เอ็ม เอส ลิงก์อะไรมาให้แล้วเราก็ไปทำแบบทดสอบ ออนไลน์นะครับผม ถ้าเราโดนครั้งที่สามเรื่องนี้นะ จะถูกรับสัญญาณชั่วคราวห้าวันนะครับผม อ่า โดนห้าวันนะครับผมถ้าโดนเป็นครั้งที่สามนะ เรื่องนี้นะเรื่องอ่าขอให้ผู้โดยสารยกเลิกงานแล้วก็ ยกเลิกงานเหตุผลที่ไม่เป็นความจริงนะครับ อ่า อ่าครับผมและทีนี้เรามาดูอัตราการลงโทษของเรื่องอัตราการยอมรับและอัตราอัตราการยกเลิกที่ไม่ผ่านเกณฑ์ที่เขากำหนดนะครับผมว่าเราจะโดนลงโทษอย่างไรบ้างนะครับผม ครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองนะครับผมตักเตือนนะครับผมผ่านข้อความของ แอปของแต่ละคนนะเขาจะตักเตือนก่อนครั้งที่หนึ่งครั้งที่สอง ครั้งที่สามนะครับผม จะระงับสัญญาณและให้ทำแบบทดสอบออนไลน์นะ แต่ต้องภายในหกสิบวันตั้งแต่โดนตักเตือนครั้งแรกนะครับผม ถ้าเรา โดนครั้งที่สี่นะครับผม จะโดนระงับสัญญาณชั่วคราวสามวันนะครับผม สามวันนะครับผมอันนี้พูดถึงในรอบหกสิบวันนะ สมมติถ้าภายในหกสิบวันเนี่ย โดนครั้งที่ห้า จนถึงครั้งที่เก้า เราจะโดน ระงับสัญญาณเจ็ดวันนะครับผมโอ้โหถ้าใครโดนเตือนห้าครั้งหกครั้งถึงเก้าครั้งเนี่ยสุดยอดเลย <laughs> โดนอาทิตย์หนึ่งเลยนะครับผมถ้าโดนครั้งที่ห้าจนถึงครั้งที่เก้านะครับผม ถ้าเราโดนตักเตือนครั้งที่สิบนะครับผม โอ้ถ้าใครโดนสิบครั้งนี้ แย่เลย <laughs> หาอาชีพอื่นทำดีกว่าครับผมถ้าโดนสิบครั้งเนี่ย จะระโดอ่าจะโดนรับสัญญาณ หกสิบวันนะครับผมหรือว่าสองเดือน สองเดือนเลยนะ ถ้าใครโดนเป็นครั้งที่สิบเนี่ยสองเดือนเลยนะครับผมโอ้ย สองเดือนนี่ถ้าใครขับเป็นอาชีพหลักเนี่ย แย่เลยรายได้หายไปสองเดือน แต่สำหรับทุกคนก็ ไม่น่าจะมีปัญหามั้งเพราะว่าแต่ละคนก็น่าจะขับอยู่หลายแอป Grab โดนนะครับสัญญาณก็ไปขับ Bolt ขับ ไลน์ แมน โรบินฮูด อินไดเวอร์อะไรกันไปนะครับผมทาดงทาด้าแม็กซงแม็กซิมนะ เออ แต่ว่าถ้าไม่โดนก็ดีกว่านะครับผมเพราะว่าบางคนก็ถนัดขับ Grab ใช่ไหม เออโอเคอันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับผม อ่าครับผมก็ จะประมาณนี้นะ นะครับ เพื่อนๆแต่ละคนเคยโดนกันบ้างไหม โดนเรื่องอะไรกันบ้างก็เข้ามาคอมเมนต์แชร์ประสบการณ์กันได้นะครับผมว่า โดนมากี่วันหรือว่าโดนรับสัญญาณแบบไม่เป็นธรรม ผมไม่ได้ทำทำไมผมโดนก็มีนะบางคน ผมไม่ได้ทำอันนี้ทำไมผมโดนผมส่งเรื่องร้องเรียนแล้วทำไมผมถึงโดนเพราะว่าผมยังผมไม่ได้ทำเลย แบบนี้มันไม่แฟร์สำหรับผม <laughs> มีเหมือนกัน บางทีเราไม่รู้ว่าเราทำอะไร อ่าลืมตัวไปบางทีผู้โดยสารเขาไปร้องเรียนหรือว่าผู้โดยสารบางคนเขาก็นิดๆหน่อยๆเขาก็ไปร้องเรียนอะไรแบบเนี้ย ก็โดนเหมือนกันนะครับผม โอเคถ้าเพื่อนๆอ่าขับอ่าอาชีพขับ Grab แบบเนี้ยอ่าเป็นประจำอ่ะก็ หลีกเลี่ยงเรื่องพวกนี้ดีกว่านะครับผมเพราะว่าโดนรับสัญญาณมาเราก็อาจจะเสียรายได้ไปหนึ่งวันหนึ่งวันก็ คิดว่าเพื่อนๆคงได้กันหลายตังค์นะหนึ่งวัน หลายบาทอยู่ โอเคสำหรับคลิปนี้ ก็จะประมาณนี้นะครับผมและอีกอย่างหนึ่งนะ อันนี้ขอฝากไว้หน่อย ผมฝากร้านอาหารผมหน่อยผมขาย มะม่วงเบานะครับผมอ่าเป็นร้านมะม่วงเบาแม่วันนะครับผมอ่า ขายทาง ไลน์ แมน Robinhood และก็ Grab ใครที่อยู่ละแวกแจ้งวัฒนะดอนเมือง หลักสี่แถวๆเนี้ย เข้ามาอุดหนุนร้านผมได้นะครับผม อ่าจะขอบพระคุณมากนะครับ ก่อนที่จะจากกันไปก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งกริ๊ง และก็ มีอะไรก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันใต้คลิปนะครับผม สำหรับวันนี้ลากันแค่นี้นะครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ